สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาสมเด็จเกศไชโย พิมพ์เอเกตชั้นนิยมตามที่เขาเล่นหากันเลยนะองค์นี้ นี่แหละเพื่อนๆ ถ้า เพื่อนๆจำคำถามที่พ่อใหญ่มหาเคยบอก มีสมาชิกท่านหนึ่งถามว่า พ่อใหญ่มหาเชื่อได้ไงว่าพระพ่อใหญ่มหานำมาแสดงเนี่ยเป็นพระแท้ เป็นคำถามที่ง่ายนะแต่ตอบยากนะแล้วก็ ถ้าจะว่าไปแล้วก็เป็นคำถามที่ยากนะ แต่ว่าตอบง่ายนะ อันนี้พ่อใหญ่มหาไม่ได้เล่นคำนะแต่ว่าเป็นลักษณะมุมมององค์ความรู้ของแต่ละคน นะครับ เหมือนกับว่าเป็นมุมมองที่เรามองต่าง ถ้าเรามองต่างยังไงถ้าเป็นพระแท้ก็คือแท้นะเพื่อนๆอย่างที่เขามองว่าพระสมเด็จเกศไชโยเนี่ยซึ่งเป็นพระในยุคปลายแล้วนะครับ ท่านสร้างปี 2407 เนี่ยท่านได้รับสถาปนาสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระราชาคณะ ปี 2408 เนี่ยท่านก็สร้างที่วัดระฆังแล้วก็นำไปลงเรือ ที่ วัด เกศไชโยอ่างทองนะครับลงเรือแม่น้ำเจ้าพระยาไปนี่เต็มคันเรือเลยนะ 84,000 องค์อ่ะ แล้วก็ไปบรรจุไว้ที่วัดเกศไชโย สมเด็จวัดระฆัง มวลสารแบบไหนสมเด็จเกศไชโยก็แบบนั้นนะรุ่นแรกนะอันนี้เป็นรุ่นแรกที่พ่อใหญ่มหาจะเล่าให้ฟังนะแต่องค์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะ เป็นพระที่ มีความงามเป็นเอกลักษณ์นะเพื่อนๆแล้วก็ขอบข้างก็ ไม่ได้ โดนฝนทำยานะเพื่อนๆองค์นี้ไม่ใช่เป็นมวลสารของวัดระฆังนะ เมื่อกี้พ่อใหญ่มหาว่า รุ่นแรกเลยนี่สร้างที่วัดระฆังนะเพื่อนๆสร้างที่วัดระฆังแล้วก็ใส่เรือเอาลงเรือไปขึ้น ที่อ่างทองไปบรรจุกรุไว้ อันนั้นน่ะรุ่นแรกนี่คลาสสิกมากเดี๋ยว รอติดตามชมนะ คลิปถัดนี้ไปเนี่ยพ่อใหญ่มหาจะนำเอา สมเด็จเกศไชโย ที่เป็น มวลสารของวัดระฆังรุ่นแรกเลย รุ่นแรกในมวลสารวัดระฆังเรารู้ว่ามีอะไรบ้าง ก็เอามาสร้างเป็นวัดเกศไชโยเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกเม็ดทองครบนะเรียกว่ามวลสารวัดระฆัง แต่องค์เนี้ย ขอบข้างไม่ได้โดนฝนนะเพื่อนๆแล้วมีหลายท่านด้วยนะ โอ้ที่เขาเรียกกันว่าเซียนนี่แหละบอกว่าพระสมเด็จเกศไชโยของแท้นี่ขอบข้างต้องโดนฝนออก ต้องโดนฝนออก ของแท้ต้องโดนฝนออกทุกองค์ท่านว่าอย่างนั้นนะ 84,000 องค์เนี่ยใครก็จะไปฝนนะเพื่อนๆไม่มีใครไปฝนนะ 84,000 องค์เนี่ย อาจจะมีโดนฝนเป็นบางองค์ไม่ถึง100 องค์นั่นหมายถึงว่าเขาทำยา ในสมัยก่อนต้นกรุงรัตนโกสินทร์เกิดอหิวาตกโรคขึ้นชาวบ้านไม่มีอัดที่จะไปหาหมอก็เขาฝันเห็นนะตำนานบอกเขาฝันเห็น พระหลวงตาแก่ๆใส่จีวรคร่ำคร่าเดินมาบอกว่าให้เอาพระที่แจกไปเนี่ยเอามาฝนทำยา ชาวบ้านเขาก็มา โซเลกันว่าหลวงตาแก่ๆใส่จีวรคร่ำคร่าคล้ายกับ เจ้าพระคุณสมเด็จนี่เป็นใครกันแน่ พูดไปพูดมา ตกลงกันว่าโอ้คงจะเป็นเจ้าพระคุณสมเด็จท่านมาเข้าฝัน ให้เอาพระสมเด็จที่ท่านแจกไปเนี่ยมาฝนทำยา นั่นแหละเขาจึงนำ ใครมีสมเด็จวัดระฆังที่โดนฝนน่ะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนก็ตามที่โดนฝนออกโดนฝนขอบข้างออกลึกๆเนี่ย นั่นแหละคือฝนทำยา นะ ไม่มีหรอกครับฝนทำกรอบนะ เซียนบางคนนะเดี๋ยวนี้ไม่พูดแล้วนะ สมเด็จนะ ใหญ่กรอบเล็กคนโบราณเวลาจะเอาสมเด็จเข้ากรอบเนี่ยมันเข้ากรอบไม่ได้ก็เลยฝนขอบข้างออก ดูเขาพูดนะเพื่อนๆว่าเป็นไปได้ไหม โดยเราจินตนาการว่า พระสมเด็จแท้ๆเนี่ย เราได้รับมาเนี่ยในยุคก่อนน่ะรับมากับมือเนี่ยจะไปเอาเข้ากรอบ กรอบมันเล็ก ดังนั้นช่างเขาเวลาอยากจะให้พระเข้ากรอบได้เขาฝนดิเอาสบายมาถูข้างออกถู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 ออก แล้วก็เอาพระเนี่ยไปเข้ากรอบถึงจะเข้าได้ โอ้โหเซียนคนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นเซียนนะ เขาเป็นกรรมการตัดสินพระหลายเวทีนะ ดูถ้า mindset เขาคิดอย่างเงี้ย ทัศนคติเขามองอย่างเงี้ย น่ากลัวนะ ถ้าเป็นสมเด็จแท้เนี่ย โอ้โห เท่ากับเม็ดถั่วเขียวนะเพื่อนๆครับ ใครมีสมเด็จวัดระฆังแค่เม็ดถั่วเขียวนี่โอ้โหพุทธคุณครอบจักรวาลเลยนะ อย่าว่าแต่เม็ดงานะเม็ดถั่วเขียวเนี่ยมีเศษเสี้ยวหนึ่งของสมเด็จวัดระฆังเถอะขอให้รู้ว่าเป็นแท้เถอะ พุทธคุณนี่ครอบจักรวาลนะ แล้วใครจะกล้าเอาสมเด็จแท้ๆทั้งองค์นี้ไปฝนออก โอ้โหถ้าคิดอย่างนี้พูดอย่างนี้เข้าใจอย่างนี้ก็จบเลยนะ พ่อใหญ่มหาฟังมากับหูแล้วเห็นกับตาในคลิปนี้คลิปที่เขานำเสนอนี่เขาชื่ออะไรสักอย่างเนี่ยเขาไลฟ์สดเขาชอบไลฟ์สดขายพระนะ เขาชอบไลฟ์สดขายพระหยิบพระองค์นั้นมาแล้วก็เล่า แล้วก็บอกแล้วก็สอนสุดท้ายก็ขาย พระนะ เขาบอกเขาเป็นกรรมการตัดสินพระในสมาคมดังด้วย ถ้า mindset เขาคิดอย่างนี้ก็จบเลยดังนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาพระเนี่ยไปฝน ออกเพื่อที่จะเข้ากรอบได้ถ้ากรอบมันเล็กก็ต้อง ทำกรอบใหญ่ที่ช่างนะช่างต้องทำกรอบใหญ่ เจ้าของพระจะกล้าหรือจะยอมหรือให้ฝนพระสมเด็จ แท้ของตัวเอง พ่อใหญ่มหาก็ไม่ยอมนะ ก็ไม่ยอมถ้ารู้ว่าเป็นสมเด็จแท้จริงๆเนี่ยนะ นี่แหละคือเล่าให้ฟังว่าพระสมเด็จเกศไชโยนี่ไม่จำเป็นจะต้องโดนฝนขอบข้างทุกองค์ เป็นบางองค์เท่านั้นที่โดนฝนนะ เอาตามนี้นะครับเดี๋ยว ถ้าใครดูคลิปนี้เสร็จคลิปต่อไปก็อย่าลืมดูอีกนะพ่อใหญ่มหาจะเอาองค์ที่เป็นของวัดระฆังมวลสารวัดระฆังแล้วก็โดนฝนทำยาด้วยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแต่ว่าองค์นี้เรามาดู องค์ที่เซียนเขาเล่นกันนะ เขาจะดูเส้นนี้นะ พ่อใหญ่มหาไม่รู้หรอกว่าพวกเซียนเขาเล่นแบบไหน รู้แต่เพียงว่าพ่อใหญ่มหาเนี่ย มีพระ เนี่ยเกศไชโยตามที่เซียนเขาเล่นกันเนี่ยเห็นไหม มีเส้นเนี่ย ถ้าเกศไชโยของใครมีเส้นเลือนลางบางขึ้นตรงนี้เขาซื้อเลยนะเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย ตรงนี้ก็จดที่ซุ้มระฆัง เราจะเห็นฐานเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ เราจะเห็นฐานแต่ละฐานเนี่ย ชัดเจนไม่ตึงนะ เนี่ยฐานแรกนี่ปลายจดที่ซุ้มระฆัง เนี่ยพอมาฐานที่6กับฐานที่4ก็จะคว่ำหน้าเข้าหากัน ปิดฐานที่5ไว้เห็นไหมเพื่อนๆ ทุกฐานนี้ก็ไม่ค่อยชัดแล้วนะครับองค์นี้ ลากฟันเนี่ยเหมือนลากฟันเลยนะครับ แขน พระศอ หูนี่ก็หายไปเยอะนะหลุดออกไปเยอะ เพื่อนๆดูนะครับนี่ องค์นี้นะครับนี่แหละครับเส้นที่ว่าเซียนเขาตัดสินใจจ่ายตังค์ก็เพราะเส้นตรงนี้ ก็ว่าไปนะครับ จะมีหรือไม่มีถ้าเป็นพระแท้มวลสารให้ความเก่าถึงธรรมชาติครบนี่ก็ได้นี่เพื่อนๆดูสิครับรอยหนอนด้นรอยปูไต่นี่ เป็นหลุมเลยนะนี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ เยอะเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเราลองมาดูว่า เมื่อเอาเข้ากล้องขยายกำลังสูงแล้วจะเป็นแบบไหนนะครับ พระแท้เนี่ยอยู่ที่ไหนก็แท้นะเพื่อนๆนะ อยู่ที่ไหนก็แท้เรามาดูไปด้วยกันนะครับ อยู่กับใครอยู่ที่ไหนก็แท้ถ้าเป็นพระแท้นะครับ เป็นสมเด็จเกศไชโยที่มีมวลสารที่ครบ องค์หนึ่งนะองค์นี้เพื่อนๆ เรามาดูไปพร้อมกันนะครับ เกศชั้นนิยมนะองค์นี้เพื่อนๆดูสิครับนี่ ดูเม็ดพระธาตุนะ ใสเป็นแก้วเลยนะเพื่อนๆนี่เม็ดพระธาตุ เม็ดพระธาตุนะครับ ใสเป็นแก้วเลยนะครับเนี่ย เราจะเห็น หูนี่ยาวประบ่านะครับ นี่คือเม็ดพระธาตุนะเพื่อนๆ เนื้อนี่มองไม่ก็เห็นนี่คือเม็ดแดงนะครับ องค์นี้ได้ผ่านการใช้มา พอสมควรนะครับ เห็นไหมครับนี่เส้น นี่คือ ด้านหน้านะมาดูด้านหลัง เนี่ยด้านหลัง พยายามหาจะปรับให้ดูแบบใกล้ๆนะเพื่อนๆดู ด้านหลังองค์นี้นะครับ นี่คือด้านหลัง เกศไชโยนะ เป็นไงครับเม็ดดำเห็นไหมครับ เม็ดดำเม็ดพระธาตุ เนื้อนี่ละเอียดเลยนะ ใสเป็นแก้วเลยนะเพื่อนๆนี่เม็ดพระธาตุ ดูมุมแต่ละมุมนะครับ เม็ดแดงเม็ดดำ เม็ดพระธาตุ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดพระธาตุนะครับ ดูก้อนนี้นะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยนะ ใสเป็นแก้วเลยนะเนี่ย ดูผิวดูวรรณะท่านนะครับ ดูก้อนนี้นะเพื่อนๆ เป็นไงครับ เนี่ยเม็ดพระธาตุเม็ดนี้ กับเม็ดเหล็กไหลไพดำ ดูความงามดูความเป็นธรรมชาติ แคลไซต์อนาโคไนต์ขึ้นปกคลุม เม็ดเหล็กไหลเม็ดนี้แล้วนะครับ คือถ้าองค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังนะโอ้คงคลาสสิกมากนะ แต่เอิญว่าเป็นเกศไชโยนะเพื่อนๆองค์เนี้ย ความงามของท่านนะครับ เราเห็นเส้นพุทธคุณไหมเพื่อนๆ นี่คือเส้นผงพุทธคุณนะ เนี่ยเส้นผงพุทธคุณนะครับ ซึมอยู่ในเนื้อพระนะ ติดอยู่ในเนื้อพระเลยนะครับ เรามาดูด้านหน้ากันนะครับ เพื่อนๆดู2เม็ดนี้นะครับ เนี่ยเม็ดพระธาตุใสเป็นแก้วเลยนะเพื่อนๆนี่ เขาอยู่ในเนื้อพระนะ คลาสสิกมากเยอะด้วยนะองค์นี้ไม่ต่ำกว่าเกือบ10 เม็ดนะเม็ดพระธาตุเนี่ย กล้องพยมหาก็ขยายก็ไม่ค่อยชัด แต่ก็พอดูได้นะครับนี่เม็ดพระธาตุ เราเห็นว่าคราบแคลไซต์อนาโคไนท์นี่พุ่นขึ้นเต็มเลยนะ เม็ดดำเห็นไหมครับ เส้น เล็กๆเลือนลางอยู่ใต้ฐานนี่ เห็นไหมครับนี่แคลไซต์อนาโคไนท์ผุดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ สวยงาม เนี่ยเพื่อนๆดูเส้นนี้นะครับ เส้นเล็กๆขึ้นอยู่ใต้ฐานเนี่ย อันนี้คือ เม็ดพระธาตุนะ งดงามนะงดงาม ดูเนื้อดูผิวเขานะครับ ดูซุ้มระฆัง ใสเป็นแก้วเลยนะเพื่อนๆเราค่อยๆดูกันไปนะครับ นี่คือเกศไชโยนะครับเพื่อนๆสมเด็จเกศไชโย ดูเม็ดพระธาตุสิครับโอ้โห ใสเป็นแก้วฝังอยู่ด้านในนะเพื่อนๆอย่างเงี้ย ไม่ธรรมดานะครับอย่างเงี้ย ดูเม็ดนี้นะครับ ดูความงามของท่านนะครับ อย่างนี้ใครมีไว้ครอบครองเนี่ยถือว่าเป็นบุญนะเพื่อนๆบุญของเราที่ได้เห็นพระสมเด็จเกศไชโยที่มีมวลสารจัดจ้านอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ก็สวยงามมากทีเดียว เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ